เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่ผม Miremu อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ใน FC Mobile ครับกับการรีแรงนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามามากมายครับสำหรับกิจใหม่นะ แล้วก็ มีคนขอดูทีม นะครับ นี่คือทีมของผมประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้เพิ่งเอา CDM กับ LB ไปขายนะ พวกนี้ยังตัวพวกนี้ยังเล่นได้อยู่ครับ2ตัวที่ผมเอามาลงก็คือยังเล่นได้อยู่ยังเก่งอยู่นะครับ ผมก็เลยเอาตัวที่111ไปขายพวกเปอร์ตีพวกเอเชียนไปขายครับ แล้วก็พวกคาร์ลอสไม่ใช่คาร์ลอสพวกซาบาต้าอะไรผมก็ไปขายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมผมประมาณนี้นะ แล้วก็ พออัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะมีกิจของปิดบลีด เรียกกิจว่าปิดแล้วกันนะกิจปิดปิด <laughs> เรียกว่ากิจปิดนะครับ ก็จะมีการรีแรงแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นแรงนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเล่นเนาะผมไปทำอย่างอื่น นะครับ ซึ่งแรงรีผมมีแต้มอยู่ 10,000 แต้มนะครับ อันนี้ก็ลีกของลีกนะครับ คู่แข่งดิวิชั่นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมี เยอะอยู่ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มแพ็ค 1,501 รอบนะครับ แล้วก็สุ่ม 10,000 แต้มอีก 1 รอบ นะครับ จากนั้นตามด้วยพวกนี้ผมมี 16 เก็บไว้ก่อนก็ได้ นะ เก็บไว้ก่อน เราจะไปเปิดพวกนี้ครับแพ็คฟรี 99 ถึง 107 หมดนี่แล้วก็รับ มัดเคฟรีนะครับสำหรับคนที่ แรงสูงก็มารับได้เนาะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คฟรีก่อนดีกว่านะครับ99ถึง107นะครับไปนะครับ let's go walk ไม่ walk รอบที่2 99ถึง107 walk ไม่ walk เรทเท่าไหร่วะเนี่ย เรท 33% โอ้ตาย ต่อไปครับจะเป็น โอ้มีแบบขายได้ด้วยนะนี่104พวกนี้แพงไหมไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอ โอ้โหไม่ค่อยแพงว่ะเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมว่า เปิดต่อดีกว่า go มับ walk โอเค Brit Beat นะครับอิตาลี RB BSC นะครับ มาเลยตัว100อุ้ยยังกล้าอะ <laughs> ยังกล้าแล้วก็อย่าลืมมารับมัดเคฟรีกันด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนใจละไอแพ็ค99 107อะไม่เปิดละมันแย่เกินนะครับ ผมเอาไปแลกพันเพชรดีกว่าเนาะ มันดูแพงเกินอ่ะ มาพันเพชรเอ้ยพันแต้มนะครับพันแต้มพันแต้ม แล้วเราก็จะมี 10,000 แต้มครับ 10,000 แต้มก็มาเปิดแม่งเลย จบๆไป Let's go บอกมาครับ ฮะ ตายแล้วเรียบร้อยซานเชส บ้านกูสีซานเชส อ่ะ หมดเกลือเปิด 99 98 ถึง 107 ค่ะเวอร์ชันสักทีนึง ไม่เติมแล้วนะครับ ไม่เติมแล้ว วอล์กว่ะ นี่กิจอะไรเนี่ย สวีเดน RB ไอคอนใครวะ ลาดูบเฉย น้อง <laughs> ลาดูบเฉย เอามันหมดแล้วว่ะ ไม่มีอะไรทำเลย เดี๋ยวไปดูตลาดกันดีกว่านะครับ ตลาดตอนนี้ ตัวอะไรนะเล่น โอ้โห วิ่งเร็ว วิ่งเร็วเวอร์ ขาย โอ้โห แพงจัด เดี๋ยวนี้ตัวละครแพงมากเลยนะครับ 4,000 5,000 ล้านเลยแต่ละตัวเนาะ ผมจะหาตัวในตลาดไปซื้อแล้วก็ไปตีเม็ดโชว์เนี่ยนะครับ แพงจริงนะเนี่ย แพงมากๆเลยนะครับแต่ละตัว ชไมเคิลเขาเริ่มขายกันแล้วเหรอวะ แต่ชไมเคิลโอ้เยอะสูงอยู่นะครับ ชไมเคิลน่าเล่นอยู่นะ สดีซีดานผมว่าไม่ค่อยเก่ง ส่วนตัวผมรู้สึกว่าซีดานไม่ค่อยเก่งเนาะ สำหรับคนเล่นก็เล่นไปเถอะครับ แต่ผมไม่เล่นมันช้า ไม่ใช่สายเลยนะครับสำหรับซีดาน โอ้มีเลี้ยงเร็วด้วยเหรอ บ้า มีฮาแลนด์ด้วยเหรอวะ อ๋อ โทษ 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 เข้านานแล้ว <laughs> เข้านานแล้ว เข้านานแล้ว ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยวมาดูกิจใหม่กันดีกว่าเนี่ย เราจะปรับตามโปรแกรมพวก อันนี้ อันนี้ แล้วก็ นี่ มาดูกิจใหม่ ตัวกิจใหม่กันดีกว่านะครับ ซีดาน ชไมเคิล เปียโล เปียโลน่าจัดอยู่นะ 107 นะครับ โอ้โห แต่ราคา ยังไม่อยากได้ เก็บไว้ก่อนนะครับ เปียโล ปีเตอร์ เช็ค มาราโดน่า เนสต้า น่าจะราคาคนขายเยอะอยู่ เก่งนะครับ เนสต้าเก่งทุกร่างนะ พูดไว้ก่อนนะครับ เนสต้าเก่งทุกร่างนะครับ AI ฉลาดมากๆนะครับ ยังไม่มีตัวอะไรที่เราน่าจัดเข้าทีมผมเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีจริงๆนะครับ LW เหรอ นี่คือ3ตำแหน่งที่ผมขาดนะครับ ผมจะซื้อวินิมาใส่มาเสริมดีไหม เทียบกับตัวใหม่ไหมครับ101 121วินี้เก่งกว่าอยู่แล้ว เดียสก็เก่งนะ วินี้1เยโรอาจจะรอราคาลงก่อนก็ได้นะครับเยโร เนาะ แล้วก็เชียงราคาตกแล้วเหรอตกแล้วนะครับ แล้วก็ LB ยังไม่มีตัวอะไรน่าจัดเลยนะครับ LB ใหม่ยังไม่มานอกจากคาร์ลอส อัลเบโต ตัวเดียวเพียวๆเลยนะครับตัวนี้ ไม่เอา เรามาจัดวีนี้กันดีกว่า วีน้องราคาพี่บ้าเกินหรือเปล่า โอเควีนี้ก็ไม่จัดผมจะซื้ออะไรไปตีเล่นดีวะ ผมอยากซื้อไปตีเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเดียร์เหรอ ผมรู้สึกว่าตีไปก็ไม่คุ้มอ่ะบางตัวนะ คาร์ลอส ซื้อไม่ได้นะครับ ผมเอา CDM ใหม่แล้วกัน หา CDM ใหม่เข้าทีมดีกว่างั้นนะ โรดดี้นะครับจัดมาเลย โอ้โห แพงหูฉีกเลยว่ะ ไม่มีอะไรให้ตีให้ท่านผู้ชมดูจริงๆนะดิ ไม่มีเลย ไม่มีจริง โอ้โห เดี๋ยวผมจะตีริวันโดสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็จบคลิปไปเนาะ เดี๋ยวเราราคามันลงก่อนก็ได้ แต่ผมมาทำคลิปใหม่ให้ดูนะครับ 1 2 3เสียไส้เสียพุง ตัวหนึ่งไป พอสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมก็ไปแล้วครับ See you again next time ครับ มาแวะดูเฉยๆเนาะนานๆมาที